สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของท่านที่อยู่ในราศีมีน หรือมีลัคนาราศีมีนนะคะ หรือหากท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศี ก็ดูโดยใช้วันที่เกิด คือ ท่านที่เกิดในวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มดูดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2565 ของชาวราศีมีนในด้านต่างๆกันเลยนะคะ เริ่มจากด้านการงานก่อนนะคะ ด้านการงานนะคะ ในเดือนนี้ ดาวอังคาร โยกกับดาวพฤหัสบดีและดาวมฤตยูนะคะ ในเดือนนี้ท่านอาจจะไม่ได้ดั่งใจ อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า แต่จะมีความโดดเด่นจากความรู้ความสามารถของตัวเอง จะมีเครดิตดีในการทำงานนะคะ มีความน่าเชื่อถือในการทำงาน จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เรียกใช้เรียกหาเยอะนะคะ จนอาจจะทำให้ต้องทำงานหนัก แต่ว่าจะมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และก็จะได้งานที่มั่นคงนะคะ สำหรับท่านที่ว่างงานอยู่นะคะ จะมีโอกาสได้งาน และผู้ที่สัมภาษณ์งานไว้จะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีนะคะ ช่วงนี้ท่านจะเกิดปัญญาที่ปราดเปรื่อง อาจจะได้เรียนในระดับที่สูงขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะได้ครูบาอาจารย์ที่ดี แต่ว่าในช่วงนี้ท่านจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูด การติดต่อสื่อสาร และการทำสัญญาต่างๆนะคะ การต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ท่านอาจจะมีเหตุให้ต้อง ขัดแย้งกับผู้ร่วมงานหรือผู้ที่มาติดต่องานได้ และอาจจะมีคู่แข่งในที่ทำงานจ้องจำผิด หรือยุแหย่ให้เกิดความเข้าใจผิดได้นะคะ ส่วนผู้ที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ในช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์เอาชนะใจคู่แข่งหรือคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดี อาจทำให้คู่แข่งเปลี่ยนมาเป็นมิตรคู่ค้าช่วยกันสนับสนุนค้าขายร่วมกันนะคะ แต่ไม่ว่าในช่วงนี้ ท่านชาวราศีมีนจะมีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นนะคะ แต่ท่าน จะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อไปมาดูด้านการเงินกันนะคะ ในด้านการเงินนะคะ ในเดือนนี้ ดาวอังคารที่เป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีมีนจะอยู่ในเรือนสหัชชะ แล้วก็จะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ จะทำให้ท่านได้รับการสนับสนุนจากผู้คนที่อยู่รอบตัวหรือคน หมู่มากนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานด้านออนไลน์นะคะ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จะมีลูกค้าแล้วก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะคะ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทางด้านการเงินนะคะ แต่ในช่วงนี้ท่านจะอยู่ในช่วงที่มีพระราหูค้นทรัพย์นะคะ แม้จะมีรายได้มามาก แต่ท่านก็อาจจะมีรายจ่ายเข้ามามากเช่นกัน นะคะ อาจจะเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่ได้คาดคิดไว้ก่อน นะคะ ดังนั้นท่านจึงต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะ อย่าไปลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงมาก หรือลงทุนในโครงการใดๆที่ ไม่ค่อยสุจริตนะคะ และจะต้องระมัดระวังเรื่องการให้คนอื่นยืมเงินด้วยนะคะ เพราะการให้ยืมไปแล้วท่านอาจจะไม่ได้เงินคืนนะคะ ในช่วงนี้ท่านมีโอกาสจะได้รับมรดกหรือโชคลาภจากทางไกลนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต่อไปมาดูด้านของความรักกันนะคะ ในเดือนนี้ดาวพุธ พักองศานะคะ แล้วก็จะเดินถอยหลังไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ในเรือนอรินะคะ ท่านอาจจะมีเรื่องให้ต้องทะเลาะเบาะแว้ง นะคะ หรือทะเลาะวิวาทกันนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการใช้คำพูด ควรพูดให้น้อยๆนะคะ โดยเฉพาะท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว อาจจะมีเรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้แต่งงาน แต่ว่ามีคนคบคนคุยแล้วนะคะ ช่วงนี้ควรรักษาระยะห่างกันไว้หน่อยนะคะ เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงที่จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ แล้วก็ คนที่เข้ามาในช่วงนี้ท่านควรจะศึกษาดูใจ ให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าความรักในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาหรือมีความไม่สบายใจ ไม่เข้าอกเข้าใจกันได้ และอาจจะ เจอคนที่ ไม่ค่อยมีความจริงใจเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดอยู่ที่ยังไม่มีคนคุยนะคะ ช่วงนี้แนะนำว่ายังไม่ควรจะโฟกัสเรื่องของความรักนะคะ ส่วนในด้านของสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีมีนควรระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะคะ หรือโรคความเครียดที่เกิดจากการทำงานหนัก นะคะ แต่ก็จะไม่ได้เกิดในลักษณะที่จะรุนแรงหรือมากมายอะไรนะคะ อาจจะมีอาการแค่เล็กๆน้อยๆไม่น่าเป็นห่วงนะคะ ค่ะก่อนจบคลิปนี้นะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีมีน โชคดีนะคะ มีความสุขแล้วก็ได้โชคก้อนโตนะคะ และฝากทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ